สวัสดีครับพี่น้ำมันอะไรดีครับ
มีอยู่กี่บาทไว้เบิร์ด
95
เมื่อเช้ามึงซื้อลูกอมกินไปแล้วเหรอ
ก็เติมแค่นี้แหละเติมแค่นี้พี่เอา95
เอา95ใช่ไหมพี่พี่เติมเท่าไหร่ครับ
95
รู้เลยพี่พี่เติมเท่าไหร่
เติม95
ครับเดี๋ยวผมเติม95ให้พี่แต่พี่จะเติมเท่าไหร่
พี่เอา95 95
รู้ไม่ต้องย้ำหรอกเดี๋ยวผมเติมให้95
พี่เติม95 95
พี่จะย้ำผมทำไมผมรู้พี่เติม95แต่พี่จะเติมเท่าไหร่
เราลองเปลี่ยนไหม
ว่าเปลี่ยนดีกว่าเติม91
พี่เอา91 95
เอ๊พี่จะเติมมาซ่อมกันทำไมแล้ว95 95ไปดิอ่ะสรุป91กี่บาท
95
เอ้ยโอ้โหว่าเติม91เดี๋ยวบาท95สรุปมึงเติมอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้กูจะเติม95 95มึงไม่ให้กูเติม95 95กูก็จะเติม91 95นี่ไง
โอ้บ้าไปแล้วใครก็จะมาเติมมาซ่อมกันพี่จะเติมเท่าไหร่91เนี่ย
อ่ะมึงจะเติมอันไหนให้กู
อ่ะเดี๋ยวกูเติม95ให้เติมเท่าไหร่
พี่เอา95 95
โอ้มึงจะมาย้ำกูทำไมพร่ำเพื่อวะหรือมึงจะเอา B7 ฮะ
งั้นพี่เอา B7 95
แน่มึงจะวน B7 ไป95อีกเดี๋ยวกูภาษาน้ำมัน95สัก500เท่ามึงนี่มั้ง
ปั๊มอะไรของมึงเนี่ยต่อ
กูว่าไปเติมปั๊มมือเนอะ มันฟังเราไม่รู้เรื่องว่ะ ที่หลังมึงก็เติม90ก็พอแล้ว
มึงไปกันเลยนะไป มึงไปเติมปั๊มไหนเขาก็ไม่มาซ่อมให้พวกมึงหรอกไอ้ชิบหาย95 91นี่กูย้ำนะเอาด้วย
พนักงานมือใหม่
เฮ้ยสวัสดีครับ
ทำงานวันแรกตั้งใจนะ
ครับผม
เดี๋ยวลูกค้าเขาอยากเติมอะไรบอกก็เติมให้เขา
ครับผมเฮีย
เดี๋ยวเฮียไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ครับ สวัสดีครับ
เติม100
100ผมต้องเติมเลยวะ100รถพี่เติมน้ำมันอะไรครับพี่
ง่ายๆเลยน้องรถพี่สีส้มพี่ถูกโฉลกกับสีส้มเองก็เติมสีส้มมาแค่นั้นแหละ
อ๋อได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมบริการให้นะ100นะครับพี่
ได้เพราะรถพี่สีส้มไงพี่ถูกโฉลกกับสีส้มอยู่แล้ว
รถสีส้มก็ต้องเติมสีส้ม
ถ้าเป็นรถสีเขียวเติม
สีเขียว
นั่นแหละ
100นะพี่
โอเคเติมมาเลย
สีส้ม100
โอเคดีมาก
100 บาทครับพี่ ขอบคุณครับรถสีส้มก็ต้องเติมสีส้ม
ใช่
สีเขียวเติมสีเขียว
นี่แหละตั้งใจทำงาน
ขอบคุณมากครับครับผม รถสีส้มก็ต้องเติมสีส้มรถสีเขียวเติมสีเขียวเรียนรู้วันแรก ครับ
เติมมันหน่อยนม ง่ายๆเลยน้องรถพี่สีส้มพี่ถูกโฉลกกับสีส้มเองก็เติมสีส้มมาแค่นั้นแหละถ้าเป็นรถสีเขียวเติม
สีเขียว
นั่นแหละ
สีเขียวนะพี่รถพี่สีเขียวใช่ปะเติมสีเขียวนะ
ไอหมอนี่มันรู้ได้ไงวะเข้าท่าว่าเองนี่
สีเขียว100นะพี่
ใช่นุ่ม เข้าท่าเองนะ
ครับพี่ เรียบร้อยครับ100 บาทครับพี่ ครับ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ให้ทิปเองดีกว่า50
ขอบคุณครับพี่
แม่มันใส่ใจทุกงานบริการจริงๆไอ้หนุ่มคนนี้
สวัสดีครับ
เฮ้ยน้องมีห้องน้ำเหรอวะ
ด้านนู้นเลยครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฝากเติมมานะกุญแจอยู่นี่นะเปิดใต้เบาะเติมมาเลย100เดี๋ยวพี่มา
ครับ ครับได้ครับจัดการให้ครับพี่ ชิบหายแล้วเติมอะไรวะเนี่ยแบบเนี้ย โอ้ไหนวะมันสีน้ำเงิน นั่นไง ทำงานบริการต้องบริการให้เต็มที่
อ้าวเข็นรถมาพี่ด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่
ดีดีดีพี่จ้างไป100นะพี่ให้ทิปค่าเข็นรถมาให้พี่แล้วก็นี่ค่าน้ำมัน
ขอบคุณครับ
เออดีดีบริการดีเงี้ยหายาก
ครับ ติดเพียบเลยเว้ยวันนี้ เติมตามสูตรตามซี่รถ
เฮ้ยเมื่อกี้เองเติมให้พี่เท่าไหร่วะ
101ครับพี่
100อะไรมันไม่หมดไหวแล้วเนี่ย
ผมเติม101จริงๆครับพี่
เอ๊ะมันเป็นอะไรวะเนี่ยสตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติด95มันก็ดีนะ
ใช่ครับพี่95ดีมากครับ
แล้วเองเติมอะไรพี่
นี่เลยครับพี่
มึงเติมอะไรให้กูนะ
นี่ครับ บริการตามซี่รถครับพี่
มึงให้รถกูสีน้ำเงินมึงเติม
สีน้ำเงินครับพี่ดีเซล ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าดี
โธ่ไอ้บัลไลมึงบ้าเปล่ารถกูสีน้ำเงินมึงเติมสีน้ำเงินให้กูกูจอดตรงนี้นี่มึงยังเข็นมาให้กูตรงนี้
เพื่อเติมดีเซล
มันเหตุผลอะไรที่มึงต้องเติมดีเซลให้กูเนี่ยรถกูเนี่ย
ก็ผมเห็นรถพี่สีน้ำเงินนะผมเติมตามซี่ผมก็ได้ติดตลอดผมก็เลยเค้นมาเติมให้พี่
มึงไปเอามาจากไหน
ถ้าเป็นรถสีเขียวเติม
สีเขียว
นั่นแหละ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ให้ทิปเองดีกว่า
ไม่ผิดครับพี่ผมเติมตามซี่รถผมได้ติดทุกครั้งครับเมื่อกี้พี่ยังให้ผมมาเลยนะ
งั้นเดี๋ยวมึงรอกูอยู่นี่แป๊บนึง
ได้ครับ
น้ำเงินเติมน้ำเงินเหรอ มึงเติมน้ำเงินมึงเอาวุธเจ้าเหนียวเงินไปแล้ว
น้ำมันราคาขึ้น
อุ้ย
ต่อน้ำมันจะขึ้น
น้ำมันจะขึ้น มันขึ้นตอนกี่โมงเนี่ย
เนี่ยมันจะขึ้นตอน3 โมงเนี่ย
โอ้โหไปเลย เฮ้ยเฟิร์ส
เฮ้ยน้องเร็ว
เติมน้ำมันพี่
รับเป็นน้ำมันอะไรดีครับพี่
น้ำมันอะไรก็ได้ตอนเนี้ย
991อ่ะมันดีไหมพี่เอา91ไหม
91ก็ดีพี่เติมมาเลยพี่
เดี๋ยวผมเช็ดหัวใจก่อนนะ
มึงไม่ต้องเช็ดแล้วมึงไม่ต้อง
เดี๋ยวสิ่งสกปรกมันเข้าไปในเครื่องผมเช็ด
เอากูรับได้
แป๊บเดียวพี่
เอ้
เติมมาเลยพี่เติมมาเลยเต็มถัง
ย กูกดให้ไหม
อ่ะพี่
มึงยังไม่ได้กด
ถึงทางนะ
แย่มาเลยพี่แย่มาเลย
มึงก็แย่ลงไปสิ แย่ลงไป
อุ้ย
มึงจะชักออกมาทำไมแล้วมึงก็เอาเข้าไปสิ
พี่เอาเต็มแบบเต็มปิ๊บเลยไหมหรือว่า
มึงกด
เติมมาเถอะเติมมาเถอะ
มันมีฟองด้วยพี่น้ำมันล็อตเนี้ย โอ้ยเดี๋ยวพี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมเล็งก่อนเข้าเล็งแป๊บ
มึงไม่ต้องเลงแล้ว
เดี๋ยวมันหล้นเดี๋ยวผมเล็งให้แป๊บนึงแป๊บเดียว เรียบร้อยพี่
เต็มถังเลยเว้ย คุ้มแล้วงานนี้
เท่าไหร่
340 บาทครับพี่
นี่เท่าไหร่
43 บาทไงพี่
แต่ตอนที่เรามามันแค่42นะ
กี่โมงแล้วเนี่ยดูดิ
3 โมง 1 นาที มึงทำอะไรลงไปเนี่ย
เอาครับพี่บอกให้ผมเติมเต็มถังผมก็เติมให้พี่เต็มถัง
มึงช้า
ก็ผมก็ทำตามพี่บอกเลยเนี่ย91 340 บาทพี่
งั้นเติมเพิ่ม60 บาท
เอา91 60นะพี่
พี่เปลี่ยนเป็น80กดเล็กไหม
คนเล็กไม่เอา 80
กดเล็กไหมกดเล็กไหม
เฮ้ยโอ้โหอีกแล้ว
ลูกค้าขี้เหนียว
เดี๋ยวครับพี่ เติมเท่าไหร่ดีครับพี่
100
เฮ้ยมันจะคุ้มเหรอ
โอ้โห100เดียวก็พอแล้วเดี๋ยวตังค์ไม่พอกินข้าว
วนเข้ามานี่ก็หมดไปเกือบลิตรแล้วมั้งเนี่ย
100เติมได้เปล่า
โอ้ยพี่เติม100ก็รวยแล้วสมัยเนี้ย
เปิดฝ่ายเขาดิ
100พี่ดูอะไรเนี่ย
กูเองกดไม่ครบ
โอ้ยผมไม่โกงหรอก
โธ่ใครจะไปรู้คนไม่รู้จักค่าหน้าค่าตากัน
ธุรกิจแบบเนี้ยต้องซื่อสัตย์พี่100นะ
ค่อยๆใส่เดี๋ยวน้ำมันหก
เอ้ย
โอ้หกเลย
มาพี่ผมลูกค้าต่อไปเหรอพี่
นี่ก็ขับได้ถึงปากซอยแล้วเนี่ยที่6เนี่ย
โอ้ยพี่ลูกค้าเดิน
มาเติมมาเติมมาเลย
โอ้ยคนหล่อต่อได้คน
เติมมันไงหกวะ
เฮ้ยพี่ทำไรอะ
กูจ่ายไงใครจะไปรู้วันฝั่งอยู่นี้เหลือตั้งกี่บาท
เดี๋ยว
โอ้ยพี่หมาเติมเองลูกค้าเหรอ
ยังไม่หมดเลยเนี่ยมันยังค้างสายอยู่เลย
เดี๋ยวมึงที่นี่ไอ้นี่ได้เลยดีกว่า
อุ้ย100ได้เยอะเลยเนี่ยเป็นไงล่ะถ้าเรามายกสายนี้ไม่ได้ขนาดนี้เนี่ย
ไป
ก่อนสุดท้ายด้วยเฟิร์ส
เติมคุ้มร้อยนะพวกมึงอะ มึงจะเอาคุ้ม200เลยไงที่ไพ่ไป อย่ามองอย่ามองกูบอกให้ไปเนี่ย แม่งพวกนี้ เงินก็จะได้มาแต่ร้อย เฮ้ย
รถแพงเติม50
อุ้ยฮาเล่
เติมเท่าไหร่ดิพี่
50 บาท
ฮะไม่ได้ยินเลยพี่เท่าไหร่นะ
50 บาทมึงมานี่ดิ
โอ้โหไม่ได้ยินเลยเติมเท่าไหร่พี่
50 บาท
พี่ดังๆเลยผมไม่ได้ยิน
มึงหูมึงหนวกก็ไปเนี่ย50 บาท
50โอ้โห พี่รถตั้งแพงเติม50 บาท
มึงจะพูดดังทำไมแล้ว
ปั๊มเปิด60เดี๋ยวพี่60ได้ปะล่ะ
60เลยเหรอ มึงได้ลิตรเดียวเองโอ้โหลิตรละซัดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
50พี่ขี่ไปหน่อยเดี๋ยวก็หมดแล้ว60ไป
งั้นตรงนี้มึงมีเครดิตเปล่า
โอ้ย60 บาทจะมาเครดิตทอดไฟท้ายมาเดี๋ยวผมเติมให้
น้อง95 200
นี่ดูพี่เขา200เดี๋ยวเติมคันนี้ก่อนไอ้ป้าย60มาเยอะเต็มกว่ามั้ง
มึงจะพูดดังแต่ต้นตีนอะไรกูเติมแอบเติมแม่งเลยแพงนะ
รักเลยโอ้
ปกติพี่ก็เติมเต็มถังอยู่แล้วไง
สุดยอด95 200ไม่เหมือนบางคน
เฮ้ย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 
มึงทำอะไร
เช็คหัวใจดูว่าน้ำมันมันค้างเปล่า
ไม่ต้องรู้หรอกกูไล่ทุกวันรอแป๊บนึงเดี๋ยวเติมให้รอก่อน
เดี๋ยวกูเติม40 บาทพอมึงเก็บไว้10 บาท
มันทำอะไรของมันกันวะอยากจะใช้เงินนะด้วย
กูข้อ20ได้ไหมล่ะ
ชักช้าเดี๋ยวกูเติม400เลย